กี้ กี้มาทำอะไร กี้มา กี้มานี่มา กี้มา เร็ว หมากี้ หมาข้างบ้าน กี้ กี้มา เนี่ย ช้างอิจฉา <laughs> ช้างอิจฉา เรียกกี้ ช้างอิจฉา กี้มา กี้มา กี้มาเร็ว กี้มา กี้มา กี้มานี่เร็ว กี้ ช้างมันอิจฉาดิ <laughs> ไอ้ดำ กี้ กี้เป็นไรฮะ มานอนข้างถนนทำไมอะ เข้าบ้านไป เร็ว บ้านเร็ว นอนรอใครฮะ รอใครจ๊ะ รอใครจ๊ะ ไปเข้าบ้านไป เร็ว ไป ไปเข้าบ้าน เร็ว ไปเข้าบ้านเร็ว ไปเร็ว เดี๋ยวรถมันชน เข้าบ้าน บ้านกี้อยู่ข้างใน ไป